สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ไม่ว่าผลของการให้การต่อศาลโลกของฝ่ายไทยกรณีเขาพระวิหารวันนี้จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะฝ่ายไหนจะแพ้ แต่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือข้อเท็จจริงที่ว่าไทยกับกัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านกัน ต้องอยู่ร่วมกัน ถ้าหากศาลตัดสินว่าเป็นไปตามที่กัมพูชาเรียกร้อง หรือถ้าศาลตัดสินว่าสิ่งที่ไทยยืนยันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า ก็ต้องไม่จบลงด้วยความขัดแย้งที่จะมีเพิ่มขึ้นตรงชายแดน หรือความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ นี่คือหัวใจครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินฝ่ายกัมพูชาแถลงด้วยวาจาก่อนวันที่ผ่านมา กับวันนี้ที่ฝ่ายไทยจะตอบโต้ด้วยประเด็น ซึ่งผมก็เชื่อว่าต่างฝ่ายต่างก็รู้แก้วกันพอสมควร ว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะใช้ประเด็นอะไรในการโต้แย้งจะว่าไปแล้วก็เป็นประเด็นด้านกฎหมายการเมืองที่เกี่ยวข้อง และทุกประเด็นที่ฝ่ายไทยจะโต้แย้งกับกัมพูชานั้น ก็เป็นสิ่งที่ฝ่ายโน้นก็รับทราบอยู่ ฝ่ายเราก็บอกว่าสิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาออกมากล่าวหาไทยก็เป็นประเด็นเก่าๆ คาดกันไว้ล่วงหน้าแล้วโดยซ้ำไป ฉะนั้นจริงๆแล้วไม่มีคำว่าแพ้หรือชนะ แต่อยู่ที่ว่าผลของการตัดสินของศาลโลกออกมาแล้วทั้งสองฝ่ายจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไร เพราะว่ามิฉะนั้นเรื่องของชาตินิยมการเมืองในประเทศ และผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มจะทำให้เกิดความขัดแย้งหนักหน่วงมากยิ่งขึ้น บทเรียนที่จะได้จากการขึ้นศาลโลกอีกครั้งหนึ่งระหว่างไทยกัมพูชาครั้งนี้ ก็คือทำอย่างไรทั้งสองประเทศจึงสามารถที่จะใช้ประโยชน์ที่จะเกิดจากเขาพระวิหาร ไม่ว่าศาลโลกตัดสินอย่างไรที่จะร่วมกันในการพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ทั้งสองประเทศ เพราะยังไงยังไงก็หนีความจริงไม่ได้ครับ ว่าไทยกับกัมพูชาอยู่ติดกันเป็นเพื่อนบ้านกัน และมีปัญหาชายแดนเหมือนกับทั่วโลกที่มีเรื่องจากประวัติศาสตร์ วันนี้ต้องไม่เอาความผิดพลาดของประวัติศาสตร์ มาทำให้คนรุ่นต่อไปต้องเผชิญหน้ากันอีกต่อไปครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม